สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เรามาพบกันนะครับอีกแล้วนะฮะที่ไร่วิบูลย์เพ็งนะครับวันนี้นะฮะผมจะนะฮะถ่ายคลิป ให้ทำความรู้จักกับต้นไม้นะครับที่ เป็นต้นไม้ป่านะครับอันนี้คือเรียกว่าต้น อินทนิลนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังแตกใบอ่อนแล้วก็ใบก็เริ่มแก่นะฮะข้างบนก็จะเริ่มมีนะฮะแทงออกดอกนะฮะที่นี่นะครับอินทนิลเนี่ยนะครับดอกออกจะเป็นสีม่วงอมชมพูนะครับ อันนี้อายุสิบห้าปีนะครับเป็นไม้ที่เราปลูกเองนะครับ อ่ะทีนี้เราไปชมนะครับใบใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ใบอินทนิลก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราก็นะฮะไปชมนะครับต้นนะฮะต้นใกล้ๆนิดหนึ่งนะฮะนี่คือลำต้นของอินทนิลนะครับ อ่านะฮะก็จะเป็นนะครับลำต้นในเปลือกก็นะครับเปลือกข้างนอกก็จะเป็นมีเชื้อรา มีอะไรอยู่มันก็จะเป็นคราบดำๆนะครับ แต่ว่านะฮะพอเราลอกออกมานะฮะ ข้างในเนี่ยนะก็เนี่ยแบบนี้ก็จะเป็นนะครับ อ่า เป็นเปลือกสีขาวๆนะครับ จะจะใช้นิ้วจิกอย่างเงี้ยก็ยังโอเคก็จิกได้ขูดได้นะครับแบบนี้นะครับนี่คืออินทนิลนะครับ ต้นนี้อายุสิบห้าปีนะครับ ก็ปลูกไว้นะฮะแต่ว่า ไม้อินทนิลเนี่ยเป็นไม้ไม้ดีนะครับเป็นไม้ดีไม้ เนื้อไม้ใช้ได้นะครับ ก็ใช้เวลาสิบห้าปีนะครับถ้าเราปลูก เยอะๆเนี่ยทีๆนิดหนึ่งนะฮะก็น่าจะนะครับลำต้นก็น่าจะตรงนะครับ ก็สามารถเอาเป็น ประโยชน์ในการใช้สอยได้นะครับ ก็มาดูนะฮะ อื่นๆอย่างเช่นนะครับไม้ที่ผมกำลังถ่ายทอดให้ ถ่ายคลิปให้ดูนี้นะครับก็คืออันนี้ อันนี้คือนะครับต้น สมอพิเภกนะครับ นี่ฮะต้นสมอพิเภกนะครับ สมอพิเภกนี้นะครับอายุสิบห้าปีเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่นี่นะปลูกพร้อมๆกันนะครับ ก็ ต้นโตมากแล้วก็สังเกตข้างบนนะฮะใบร่วงนะครับแต่ก็เริ่มมีใบอ่อนออกแดงๆนะครับ นะฮะใบอ่อนแดงๆนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะ ให้ท่านดูนะเนี่ย ใบจะออกสีแดงๆนะครับ แต่ก็มีบางต้นนะฮะแตกใบอ่อนแล้วนะฮะสมอพิเภกนะฮะก็ใบออก นะเขียวแล้วนะครับบางต้นก็ออกใบเรียกว่า สลัดใบก่อนนะครับก่อนนิดนึงนะฮะส่วน บางต้นก็ยังเพิ่งนะฮะแตกใบอ่อนนะฮะ ของสมอพิเภกเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบว่านะครับใบอ่อนจะออกเป็นสี แดงๆนะครับ ช่วงเป็นใบอ่อนนะครับ ออกสีนี้นะครับสมอพิเภกก็จะค่อนข้างที่จะสวยนะครับมันสลับสีเขียวกับแดงออกมานะฮะสวยมากนะครับ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะนะครับพยายามคือแดดมันส่องนะครับก็อาจจะมองไม่ชัดนะครับ ส่วนนะครับนี่ก็ใช่นะนี่ก็สมอพิเภกนะฮะเตรียมที่จะแตกใบอ่อนนะครับ ส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกนะครับ ยางนานะครับท่านจะมองเห็นยางนานะครับ เออนะฮะทีนี้ผมก็จะนะครับจะมาพูดเรื่องของ ไม้ป่านิดหนึ่งนะครับไม้ที่เราปลูกตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็นะฮะในส่วนของรัฐบาลเนี่ยนะครับ เอ่อฝ่ายนะฮะร่างกฎหมายนะครับของ เอ่อ ของเราเนี่ยฮะของประเทศเราเนี่ยนะครับ รัฐเนี่ยนะฮะได้มีนะฮะ แนวทางนะครับซึ่งได้ประกาศนะฮะออกมาแล้วว่านะครับตอนนี้นะครับใครที่ปลูกไม้ยืนต้นนะครับโดยเฉพาะเป็นไม้ หวงห้ามเดิมๆเนี่ยนะครับเป็นพวกไม้ยางนาไม้สักนะครับ ไม้ประดู่เต็งพยูงพวกอะไรเนี่ยเป็นไม้ที่นะครับเป็นไม้หวงห้ามนะประเภทประเภทกอก็คือค่อนข้างที่จะเป็นไม้ที่ขออนุญาตในการตัดโค่นในยากนะครับ ในเรื่องของการแปรรูปการทำไม้อะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากมากนะฮะ แต่ตอนนี้นะครับ ก็ จะมีกฎหมายนะฮะก็ ผ่านแล้วนะครับตอนนี้ก็เขาก็มาผ่านสนชหรืออะไรประมาณนั้นนะฮะเรียบร้อยแล้วก็จะนะให้ทุกคนที่ปลูกนะฮะไม้เหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ยางนาไม้สักไม้ประดู่ไม้อะไรต่างๆที่เป็นไม้ที่ หวงห้ามเดิมๆนะครับใครที่ปลูกก็สามารถนะครับโค่นได้นะฮะแต่เพียงแต่ว่าจะต้องอยู่ในที่ดินนะฮะที่เป็นเอกสารสิทธิ์ในตามประมวลกฎหมายหรือเป็นที่ดินนะครับของการได้รับอนุญาตจากจาก ทางการว่างั้นเถอะนะครับซึ่ง ที่ดินที่ตามประมวลกฎหมายที่ดินนะฮะเราก็ยังไม่ค่อยนะครับ คือ ติดใจอะไรเพราะว่าโอเคนะครับที่ดิน ตามประมวลกฎหมายที่ดินก็มีพวกโฉนดพวกนสสามพวกอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ดินอื่นที่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้ฮะ ถ้าจะนะครับ เปิดช่องให้ทุกคนได้นะครับปลูกต้นไม้อย่างเสมอเท่าเทียมกันบางคนนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในที่ดินที่ไม่มีเอกสารนะครับซึ่งเป็นที่ดินนะครับจับจองที่ดินมือเปล่านะครับอยู่ในเขตอาจจะอยู่ในเขตป่าสงวน ที่มันเป็น ป่าเสื่อมโทรมไปแล้วนะครับซึ่งก็มีคนกลุ่มแบบนี้นะเยอะมากๆนะครับซึ่งนะก็รอคอยนะฮะนอกจาก อยู่ทำมาหากินหลายชั่วคนแล้วก็ยังไม่มีสิทธิ์ในที่ดินนะครับ ก็นะฮะก็ถือว่าเห็นอกเห็นใจนะคนเหล่านี้นะครับเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วบางคนอยู่กันนะยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีมาแล้วนะครับ เอกสารสิทธิ์ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์ในเชิงของการเอาที่ดินนะครับเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน หรือในการใช้นะฮะเรียกว่าสิทธิของที่ดินได้อย่างนะครับเหมือนคนที่มีโฉนดมีนสสามอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ตอนนี้ก็คือถ้ากฎหมายนะครับเปิดช่องไหนๆก็นะครับเปิดช่องให้นะครับปลูกและโค่นได้นะครับในที่ดิน ต่างๆแล้วนะครับถ้าจะเปิดโอกาสให้นะครับปลดล็อกให้ มีการปลูกและโค่นได้นะครับ ให้ประชาชนได้ประโยชน์จริงๆก็ต้องเปิดกว้างๆต้องใจกว้างๆนะครับให้คนนะฮะที่อยู่ที่ไหนก็ได้นะครับที่เป็นที่ดินที่ มีการครอบครองมีหลักธงหลักฐานนะฮะชัดเจนนะครับใน แง่ของการครอบครองที่ดินอยู่อาศัยนะฮะก็นะครับ สามารถที่จะปลูกและโค่นได้นะซึ่งมันน่าจะเกิดประโยชน์นะฮะ กับทุกคนนะฮะกับประชาชนที่มีใจอนุรักษ์นะครับมีใจ อยากจะ เขาเรียกว่านะครับ ชอบต้นไม้นะฮะมองเห็นโอกาสนะฮะในการที่จะ ใช้นะครับการปลูกต้นไม้เนี่ยในการสร้างนะครับความมั่นคงให้กับครอบครัวให้กับชีวิตของตัวเองเพราะว่า อาชีพส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชล้มลุกอะไรต่างๆมันไม่มีความมั่นคงนะฮะไม่มีความมั่นคงให้กับ กับครอบครัวเลยนะครับเพราะว่ามันจะล้มลุกนะฮะเหมือนกับไม้ล้มลุกเหล่านั้นนะครับชีวิตก็ล้มลุกคลุกคลานไปเรื่อยนะครับเปลี่ยนไปตามกระแสของตลาดนะของนายทุนของอะไรต่างๆซึ่งนะครับ ก็จะถูกการควบคุมนะครับกำหนดราคานะฮะ ผลผลิตอะไรต่างๆอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับอย่างสับปะรดที่มองเห็นนะฮะมองเห็นไกลๆนะยางพารานะฮะที่มองเห็นนะฮะที่ อาจจะปลูกสับปะรดไปด้วยปลูกยางพาราไปด้วยนะครับ ซึ่งนะฮะเขาก็ต้องทำแบบนี้ไปนะครับแล้วก็ไม่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าต้องปลูกนะครับต้องขึ้นอยู่กับ ตลาดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญขึ้นอยู่กับนายทุนนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยเห็นสับปะรดกิโลละประมาณสักโลละห้าสิบตังค์อะไรประมาณนี้ซึ่งโหน่าเห็นใจมากแต่วันนี้เองไม้ ยืนต้นนะครับหรือไม้ยางนาหรือไม้นะฮะที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับไม้เหล่านี้นะครับ เอ่อไม่ค่อยมีใครปลูกนะฮะโอ้โหทั้งที่ไม้เหล่านี้นะครับ เนื้อไม้ใช้ประโยชน์นะสร้างเฟอร์นิเจอร์ได้สร้างบ้านได้นะครับสร้าง เอ่อเครื่องเรือนได้นะครับและสวยงามมากนะครับใครมีบ้านไม้อยู่นะครับใครมีนะครับเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้เนี่ยนะครับหลายคนก็นะครับชอบมากนะยิ่งเฟอร์นิเจอร์แผ่นใหญ่ๆไม้แผ่นใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขาก็เรียกว่าพูดถึงบารมีนะครับเอ่อใครมีครอบครองก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยแต่ทำไมไม่ส่งเสริมให้ ให้ให้คนนะให้ประชาชนนะได้ นะครับเปิดโอกาสให้เขาได้ปลูกนะฮะได้อย่างเต็มที่ให้มีอิสระอย่างเต็มที่ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมได้สื่อนะครับและได้พูดมานะครับ มานานมากนะฮะแต่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นมีแนวทางที่ดีขึ้นนะครับก็ทุกคนก็สามารถที่จะนะครับ ปลูกและโค่นได้ในที่ดินนะในเรื่องของที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์อย่างว่านะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะให้ดีกว่านี้ก็นะครับควรมีนะครับอาจจะเป็นนะครับ กฎหมายลูกอะไรต่างๆที่สามารถทำให้ทุกคนนะครับปลูกในที่ดินอื่นๆได้แล้วก็ ตัดนะครับโค่นแล้วก็แปรรูปได้อย่างอย่าง ไม่ผิดกฎหมายผมใช้ว่าโค่นได้ไม่ใช่ว่าถูกกฎหมายนะโค่นได้แบบไม่ผิดกฎหมายคือไม่มีกฎหมายมากำหนดให้เป็นความผิดอันนี้คือสำคัญเลยนะครับถ้าบอกว่าโค่นได้โดยถูกกฎหมายเนี่ยหมายความว่ามันต้องมีกฎหมายเขียนมานะฮะเป็นเนื้อหาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเราต้องทำแบบนั้นเรียกว่าเนี่ยคือทำอย่างถูกกฎหมายแต่ถ้ามีกฎหมายเขาเรียกว่าคือคือไม่ผิดไม่ผิดกฎหมายเลยก็คือไม่มีกฎหมายเขียนไว้เลยว่าจะต้องเป็นความผิดเนี่ยนะครับ นะฮะผมว่าโอกาสที่จะทำให้นะครับประเทศไทยเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะมีไม้เหล่านี้ นะเพิ่มขึ้นซึ่งผมเนี่ยปลูกไม้เหล่านี้เองเนี่ยมาประมาณสัก สิบห้าปีแล้วก็ตั้งใจนะปีนี้ก็จะลงเพิ่มอีกนะฮะบนที่ดินแปลงนี้ซึ่งแน่นอนครับที่ดินแปลงนี้ก็นะฮะเอกสาร โฉนดอะไรเกี่ยวเรื่องกฎหมายที่ดินยังไม่มีนะครับ ก็เราก็ครอบครองมาสิบกว่าปีแล้วสิบห้าปีแล้วอยู่ตรงนี้นะครับก็ซื้อต่อจาก ประชาชนคนอื่นๆนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับเมื่อก่อนเนี่ยเราก็เคยปลูกลำไยปลูกอะไรแล้วตอนหลังเนี่ยเราก็โค่นนะครับแต่ว่าวันนี้ผมเองก็ยังมีไม้ยืนต้นนะครับที่อยู่นะฮะที่อยู่นะครับริมแดนเห็นไหมครับแล้วไอ้ที่ตรงกลางนี้แหละผมเตรียมที่จะลงไม้เพิ่มนะครับที่ตรงกลางๆที่มองเห็นโล่งๆนี้นะครับส่วนริมแดนเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นหมดแล้วเห็นไหมฮะ เออเนื้อเนื้อที่ ที่ปลูกตามริมแดนนะครับเนี่ยใกล้คี ทุกทุกด้านเลยนะฮะผมจะมีไม้นะครับ ไม้ยืนต้นหลากหลายมากเลยที่ปลูกไว้เพราะนั้นวันนี้ผมจะแซมอาจจะปลูกเพิ่มเติมนะครับว่าไม้เหล่านี้นะครับเพราะว่าโอเคกฎหมายได้แค่นี้เราก็พอใจในระดับหนึ่งนะครับอืมแต่ว่าก็อยากสื่อนะฮะสิ่งเหล่านี้ให้นะครับผู้มีอำนาจนะครับหรือให้นะครับพวกเราทุกคนนะครับได้ช่วยๆกันในการที่จะส่งเสริมหรือผลักดันนะฮะให้ กฎหมาย สามารถที่เปิดโอกาสนะครับให้เราสามารถปลูกและโค่นต้นไม้ไม่ว่าที่ใดก็ตามนะครับในที่ที่อยู่อาศัยที่มีการครอบครองนะฮะ มีนะครับหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นเนี่ยตอนนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับลาดยางเนี่ยถนนผ่านมาแล้วไฟฟ้าก็เข้ามาถึงประปาก็เข้ามาถึงบ้านทุกหลังเหล่านี้ก็มีนะฮะเลขที่บ้านทุกอย่างอยู่ในนะครับสำมะโนประชากรครบหมดเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นเราไม่ได้อยู่ในจุดที่นะฮะบุกรุก ป่า แต่อย่างใดนะครับเรามาอยู่ตอนที่ป่ามันไม่มีแล้วครับเพราะนั้นวันนี้เราต่างหากที่จะกำลังมาสร้างป่านะครับเราต่างหากที่กำลังจะมาพัฒนานะครับให้นะครับอีกนะฮะสามสิบปีข้างหน้า นะที่ดินแปลงนี้จะมีไม้เพิ่มแบบนี้ เต็มผืนนะครับผืนดินนะครับแปลงนี้แล้วก็ไอ้ที่ปลูกไปแล้วสิบห้าปีนะฮะถ้าพูดถึงอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก็บวกไปอีกสิบห้าปีไม้เหล่านี้จะนะครับมีขนาดมีปริมาณนะครับ ขนาดไหนนะฮะเพื่อนๆผู้ชมทุกท่านก็คงจะนะฮะมองเห็นได้นะ ประมาณได้แต่วันนี้เองนะครับก็คือนะครับผมก็นะครับไม่เรียกร้องอะไรมากนะฮะแต่ขอให้นะครับทุกคนที่มีส่วนนะครับหรือประชาชนหรือผู้มีอำนาจเกี่ยวข้องนะได้ให้ความสำคัญเรื่องการปลูกต้นไม้เพราะผมเคยพูดแล้วว่าถึงยังไงแล้วแต่กฎหมายยังไงแล้วแต่เราก็จะต้องนะครับ อมองระยะไกลนะครับต้นไม้มันอยู่ในที่เรานะครับเราปลูก นะฮะคนที่มีอำนาจ มีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นก็ต้องเป็นคนปลูกใช่ไหมครับหรือทายาทเพราะนั้นผมเชื่อว่านะครับไม่มีใครจะมีอำนาจนะครับเหนือทรัพย์สินนี้นะครับถ้านะครับ เเรามองด้วยความเป็นธรรมกฎหมายต้องมีความเป็นธรรมกฎหมายต้องมีความยุติธรรมความยุติธรรมของกฎหมายก็คือความจริงนะครับเพราะนั้นถ้าเรายึดในหลักความจริงแล้วนะครับ ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่าความเป็นจริงนะครับใครปลูกคนนั้นก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เพราะนั้น ครอบครัวหรือทายาทหรืออะไรต่างๆก็สามารถที่ใช้ประโยชน์ในทรัพย์สินที่นะครับ บรรพบุรุษเขาเป็นคนสร้างไว้นะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องนะฮะ ใช้หลักเกณฑ์อะไรให้มันซับซ้อนมากมายกฎหมาย ต่างหากที่ทำให้ปัญหาการพัฒนาประเทศกับ นะฮะถดถอยแย่ลงนะครับเพราะนั้นบางทีฮะเราก็ต้องนะฮะเรียนรู้เรื่องวิวัฒนาการของกฎหมายบางอย่างนะฮะซึ่งบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้พัฒนาไม่ได้ทำให้นะครับประเทศพัฒนาขึ้นแต่มีแต่จำกัดสิทธินะฮะในการพัฒนา แนวคิดต่างๆของ คนนะครับก็ทำให้การพัฒนาเหล่านั้นนะครับไม่ว่าโดยเฉพาะเรื่องของป่าไม้เนี่ยนะครับมันมีแต่แย่ลงนะครับไม่ เอื้อให้คนที่เป็นคนดีนะครับในการที่จะนะครับพัฒนาเพิ่มขึ้นแต่นะฮะ เขียนกฎหมายเพื่อจำกัดคนชั่วนะครับไม่กี่คนไม่กี่กลุ่มเท่านั้นเองซึ่งมุมมองแบบนี้เป็นมุมมองที่นะครับผมว่ามองแคบไปนะครับนะฮะในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งคิดได้ผมคิดว่าท่านก็คิดได้เหมือนกันนะครับคิดอย่างมีวิสัยทัศน์ใจกว้างๆนะครับก็ผมเนี่ยฮะต้นสมอพิเภกนะใบออกแดงๆนะครับเนี่ยเนี่ยนะฮะแซมเข้ามานะ ต้นยางนาเนี่ยนะฮะอันนี้คือต้นยางนาอันนี้คือต้นสมอพิเภกนะครับ แล้วก็มีนะครับไม้แดงนะฮะไม้แดงเนี่ยไม้เล็กๆเนี่ยก็ปลูกไว้เดี๋ยวเอาพันธุ์นะครับเดี๋ยวถ้ามีเมล็ดเราก็จะเพาะพันธุ์นะเพิ่มเติมเอาปลูกที่นี่ครับเราไม่ต้องไปขอพันธุ์ กล้าไม้เลยถ้าเกิดว่าเราปลูกเองได้เยอะๆเนี่ยนะครับ เอ่อเมล็ดพันธุ์อะไรร่วงมาเนี่ยเราก็สามารถเอามาใช้นะครับในการ เพาะปลูกเพิ่มเพิ่มเติมนะครับซึ่งมันก็เป็นหลักการง่ายๆเองนะครับเอ่อไม่ต้องไปหาซื้อหรือนะไปลงทุนอะไรเพิ่มเหมือนเมล็ดพันธุ์พืชผักอื่นนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ แพงมากๆนะครับแพงแล้วก็ต้องซื้อซ้ำทุกปีทุกเดือนนะฮะทุกฤดูซึ่งนั่นนะฮะคนรวยก็เป็นเจ้าของเมล็ดพันธุ์นะฮะเจ้าของกิจการขายเมล็ดพันธุ์แต่พวกไม้เหล่านี้นะครับไม่ต้องนะครับมันมีเมล็ดนะฮะให้เราเพาะปลูกต่อได้นะครับเพราะนั้นนะฮะประเทศไทยจะรวยมากๆนะฮะคนไทยจะรวยมากๆนะครับถ้านะครับในเรื่องของการเปิดโอกาสให้อย่างจริงจังแล้วก็ไม่ต้องไปกลัวในเรื่องของนะผู้คนจะไปโค่นนะไม้ที่อยู่ในเขตอนุรักษ์นะฮะเพราะนั้นนะครับวิธีการมันมีเยอะแยะในการที่จะควบคุมเหล่านั้นนะครับเพียงแต่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับให้ความสำคัญแล้วก็เอาใจใส่ อย่างเต็มที่นะครับไม่ใช่ว่านะครับมันหายไปเพราะเจ้าหน้าที่รัฐนั่นเองมีส่วนรู้เห็นเป็นใจอันนี้น่ากลัวที่สุดนะครับ ทรัพย์สิน ที่เป็นมรดกของชาติที่มันหายไปนะครับถ้าประชาชนประชาชนนะครับ เ เข้าไปโดยไม่มีความเรียกว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเป็นใจนะครับเป็นไปได้ยากมากนะครับ ไม่ใช่ว่านะฮะประชาชนจะเข้าไปตัดโค่นได้ง่ายๆนะมันยากมากๆนะฮะแต่ทำไมโค่นได้ล่ะครับ ไอ้ความรู้เห็นเป็นใจเนี่ยน่ากลัวที่สุดนะครับคือของเจ้าหน้าที่ซึ่งตรงนี้นะครับพูดไปก็นะครับกระทบกระเทือนทุกหน่วยงานนะที่ กิจกรรมอะไรต่างๆถ้าเจ้าที่ของรัฐรู้เห็นเป็นใจนะครับ มันแก้ยากมากเพราะนั้นเราต้องแก้ที่ตัวเจ้าที่ของรัฐก่อนนะครับประชาชนเขานะครับ ดูแลตัวเองได้นะครับประชาชนเขานะครับช่วยเหลือตัวเองมาตลอด ส่วนใหญ่นะไม่มีเงินเดือน เขาก็อยู่ได้เขาเลี้ยงทำมาหาชีพด้วยตัวเขาเองนะฮะ เขาไม่ได้ใช้ภาษีของนะครับใครแต่ว่าเจ้าที่ของรัฐทั้งที่มีภาษีนะครับกินเงินเดือนแต่ทำไมนะครับ น่ากลัวที่สุดเลยก็คือนะครับกับ กลุ่มที่บางกลุ่มนะฮะไม่ได้ว่าทุกกลุ่มนะฮะบางกลุ่มนะฮะบางคนนะฮะ นะฮะ โดยเฉพาะผู้มีอำนาจ นะครับรู้เห็นเป็นใจเนี่ยคือน่ากลัวนะเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับก็อยากจะฝากนะฮะให้กับทุกท่านนะครับที่มีส่วนนะครับหรือมีที่ดินหรือ เอ่ออยากจะปลูกต้นไม้อะไรต่างๆหรือเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจเกี่ยวข้องนะลองพิจารณาดู กฎหมายนะฮะแก้ได้ในระดับนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะผมก็ต้องมองว่านะฮะก็คือขอบคุณรัฐบาลขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะในการที่จะนะครับ ใจกว้างเพิ่มขึ้นมองเห็นนะฮะความเขาเรียกว่า จำเป็นความสำคัญนะของวิธีคิดแบบนี้นะฮะซึ่งประมาณ เจ็ดแปดสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้เลยนะฮะปลูกไม่ได้เลยหลายคนโค่นทิ้งหมดนะครับ เล็กๆถ้าโค่นตอนใหญ่ๆก็โดนจับ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ปลูกไม่อะไรกันเลยและสุดท้ายก็ปลูกไม้ล้มลุกอย่างเดียวนะฮะก็ทำให้ชีวิตของประชาชนคนไทยก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่อย่างทุกวันนี้ไงครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอยุติการแบ่งปันเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับนะฮะชอบใจกดไลค์กดแชร์ได้นะครับสวัสดีครับ